สวัสดีค่ะก็นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วคลิปที่2ว่าวันนี้เราจะมาซื้อทองนะคะ ก็นี่ค่ะได้เลือกแล้วนะคะ นี่เลือกให้เรียบร้อยแล้วนะคะลายแบบว่า in trend นิดนึงเนาะก็อย่างที่บอกแล้วที่ทำไมเราถึงมาซื้อทองที่นี่คือเราเชื่อมั่นที่นี่ร้านทองที่นี่คือเขาได้มาตรฐาน เพราะอะไรคะเขามีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ ว่าทองเนี้ยที่เราซื้อเนี่ยมาจากร้าน ห้างทองนี้จริง ๆนะคะแล้วเราซื้อในห้างด้วย ค่อนข้างที่จะปลอดภัย 100%ไม่มีทองปลอมแน่นอนเนาะก็อย่างที่บอกนี่นะคะ เรามีทุกอย่างมีการันตีมีร้านมีอะไรแล้วก็อย่างที่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยเปิดรับตัวแทนนะคะ ทุกภาคทุกจังหวัดเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าง่ายๆว่า ทองเนี่ยเราแจกอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ อย่างวันนี้ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ที่มือก็แจกค่อนข้างเยอะมาก เราแจกจริง ถ้าคุณทำได้เราให้จริงนะคะ ก็ใครสนใจเป็นตัวแทน เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็ยังไงสามารถติดต่อกับ main agent ของเรานะคะ ต่อจากคลิปข้างล่างเราจะใส่เบอร์ตัวแทนใส่เบอร์ main agent ของบริษัทไว้ให้นะคะ คุณสามารถติดต่อได้เลยว่า เราจะลงระบุไว้เลยว่า main agent ของเราอยู่ภาคไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างนะคะ แล้วก็ main agent ของเราเนี่ยมีตัวตนจริง ๆนะคะ เป็นของบริษัทจามาจริง ๆ เพราะว่าคุณสามารถดูข้อมูลได้เลยเดี๋ยวเราจะลงไปให้ แล้วก็ลูกค้าท่านไหน หรือ ตัวแทนร้านไหนที่อยาก ที่จะมาเข้าร่วมจอยกับจามานะคะ ก็ยินดีก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนจามา แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ร้านค้าหรือตัวแทนทุกที่ทุกจังหวัดที่ทำโปรโมชั่นของจามาได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เนี่ย โปรโมชั่นของจามาไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีอีกเยอะมากมาย ถ้ายังไงเนี่ย ร้านค้าหรือตัวแทนเนี่ยอยากทราบโปรโมชั่นของจามาว่ามีอะไรบ้างก็ให้ติดต่อ main agent ของบริษัทได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะอยู่ไกลแค่ไหน เราจะไปแจกให้คุณถึงที่เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าคลิปเนี่ยร้านไหนที่ได้ทองมั่งนะคะ ก็ฝากไปด้วยก็ขอขอบคุณนะคะที่สนับสนุนกันมาตลอดขอบคุณค่ะ